แจ๋ว ผมสั่งเคเบิลแกนไว้ต่อเข้ากับตัวบล็อกกันน้ำ อันนี้ต่อสายเคเบิลสายแลนสาย ยู ที พี นี่หน้าตา อันนี้เขาเขียนว่า type pg เจ็ด ร้อยชิ้น พอดี อยากเดินลอยไม่อยากเดินเข้าท่อ ไม่อยากเดินเข้าท่อ พี วี ซี เนี่ย ใช้สายแลนเดินตรงๆเลย เลยซื้อตัวนี้มาต่อ หน้าตา ซื้อมาสองสี อันนี้ประมาณ ใหญ่สุดผมดูสเปคของมันแล้วประมาณสักของช่องเนี้ยประมาณ หกจุดห้า มิลลิเมตร แต่สาย สายแลนหรือสาย ยู ที พี ที่ผมใช้มันประมาณ หกจุดสอง หกจุดสอง หกจุดสาม นะอันนี้ มีสองสี ดำกับขาว อันนี้หมุนได้ เป็นเกลียว อันนี้อยู่ฝั่งบล็อกอันนี้อยู่ข้างนอกนอกบล็อกสายแทงเข้าทางนี้ มันมีหลายชิ้นส่วนนะ อันนี้เป็นยาง มีฝาปิด เกลียว มีสีขาวอันนั้นสีดำ เนี่ยนะ มียาง เหมือนเราขันเข้าไปเนี่ยมันจะบีบสายเรื่อยๆบีบรัดสายแน่น ถ้าไม่สะดวกเดินท่อ พี วี ซี หรือท่ออ่อนก็ใช้แบบนี้เลย สายแบบเพียวๆ ยู ที พี ผมดูสเปคแล้วแคสซิกมันกันแดดกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซื้ออย่างนี้ไม่ใช่ว่าง่ายดี ที่สำคัญคือสายสาย ยู ที พี เพียวๆมันงอตัวได้ดีกว่าร้อยท่อ อันนี้สาย ยู ที พี แคสซิก Outdoor สีดำ ก็แย่ไปเงี้ย เบอร์เล็กสุด pg เจ็ด นี่เล็กสุด นี่นะ แล้วก็แทงเข้าเลยนี่ สายหาย นี่อยู่นอกบล็อกตัวนี้ตัวแรกแทงเข้าไปนะ นี่ยังหลวมเลยนะเนี่ย เพราะสายมัน หกจุดสอง อันนี้มัน มันใหญ่สุดรูเนี่ยใหญ่สุด หกจุดห้า นี่ อันนี้ยาง ก็แทงเข้าไป ตอนนี้ขับอะ โอ้ยแน่นเลย นี่เป็นบอก pg เจ็ด อาจจะเล็กไปนะเนี่ยอาจจะต้องเป็น pg เก้า อะไรได้สั่งไป ร้อยกว่าบาทถูกมาก แล้วก็ดันกันนะ เพราะว่ามันจะขาดกันนะ คือค่อยรูด แต่ผมอยากได้พอดีไงไม่อยากได้หลวมก็เลยต้องเอาแบบนี้ใช้เนี่ยเล็กสุด สเต็ปครับออก ดันเข้าไป หมุนเข้าไป อืม ปึ๊กเห็นนะ พอเราขันตัวนี้เกลียวมันจะเป็นแบบ มันจะไล่เล็กไปใหญ่มันก็จะแน่นมันก็จะบีบสายเราเห็นไหม นี่แน่นเลย สายเราปึ๊กเลยนะ ดึง จังแน่นนะ นะ ไม่มีรูน้ำไม่เข้า อันนี้ตีเป็นฝั่งบล็อก นี่ ให้เห็นบล็อกให้เห็นภาพผมมาบล็อกน้ำมา โซนเป็นอย่างนี้ นี่สมมติว่าจอรูไปแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่รูของมันนะผมก็เทียบตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ ทำให้ดู คือสายแลนะมันให้ตัวกระทบท่อ ก็โค้งเลยนะ ไม่ต้องยึดไม่ต้องอะไรก็ ใช้cable tie รัดเอา นี่นะนี่ นี่คือ ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ นี่ แต่นี่ไม่สวยนะเพราะรูผมไม่ได้เจาะแบบพอดี อันนี้ไซส์ผมเจาะไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คนละไซส์กันประมาณนี้ สวยเลย แจ๋ว งานเรียบร้อยเลย เรียบร้อยขึ้นมาทันที กับ cable gland อันนี้ตามร้านนี่หายากมาก ไม่ค่อยมีผมสั่งใน Lazada ไม่แพง สิบตัวสิบบาทอะไรเงี้ยตัวละบาท อย่างถูกใช้ดี สวย เนี่ย เนี่ยเวลาเดินสายเราก็ต้องร้อยท่อเดินเพียวๆเลย นี่งอได้นะสะดวก นะใช้ตัวนี้คือมันมันประหยัดกว่าเดิม ก็ไม่เสียค่าท่อ ไม่เสียค่าท่อ พี วี ซี ท่ออ่อนตรงนี้ถ้าเราใช้แบบ เคเบิลเพียวๆนะ อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันเป็นสีดำ แต่ผนังบ้านสีขาวนะ โอเคครับตามนี้ครับลองไปหามาใช้ดูครับ cable gland สำหรับ ยึด สายเคเบิลเข้ากับกล่องกันน้ำหรือบล็อกกันน้ำเนี่ยแบบนี้ สำหรับนี้สวัสดีครับ